เดี๋ยวแนะนำวิธีการ มุงกระเบื้องขั้นต้นก่อนนะครับ
ไป
อันนี้เป็นกระเบื้องเชิงชายนะครับ
พ่อทำงานพ่อทำงานไปไป
ซึ่ง
พ่อทำงาน
ถ้าเราวางระยะได้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็สามารถวางไปได้เลย แล้วก็ จัดระเบียบให้มันตรงกันหน่อยนะครับ นะพยายามให้ขอบพวกนี้ตรงกันนะครับ
อ่ะมั่ว
เรามีผู้ช่วยด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็แผ่นที่เป็นตัวเชิงชายถัดมานะครับ
ไปยื่นบัง
พยายามทำให้มันตรงแนวนะครับ
มาทางนี้มาทางนี้มาทาง
เมื่อมั่นใจแล้วว่ามันตรงแนวถึงจะยิงสกรูนะครับ สกรูนี้ต้องยิงให้สนิทเลยนะครับ เมื่อเห็นว่า อันนี้คือกระเบื้องแถวแรกหลังจากที่เราวางเสร็จแล้วก็ดูแนวนะครับ ถ้าแนวมันตรงเมื่อไหร่เราก็สามารถยึดสกรูได้เลยนะครับ แนะนำให้ยิง2ตัวรวดเลยนะครับ เพราะตรงนี้เป็นปลายเชิงชาย หลังจากนั้นก็ขึ้นแผ่นกระเบื้องแผ่นได้เลยนะครับ ก็ดูแนวให้มันตรง นะครับ ก็วางง่ายๆเลย ดูแนวให้ตรงนะครับ center หลังจากนั้นก็ขึ้นแผ่น2นะครับ ดูแนวให้ตรง กระเบื้องต้องสนิทนะครับ เนี่ยครับสนิท center ได้ center พอดีสนิทนะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางแล้วก็มั่นใจว่ากระเบื้องแนวตรงแน่นอนนะครับ แล้วถึงจะยึดสกรูนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ พยายามจัดนิดนึงนะครับ คงไม่ยากเท่าไหร่ แค่ต้องละเอียด นิดนึง นะครับ อันนี้ผมว่าช่างก็น่าจะเก่งอยู่แล้วแหละ งานด้านหลังคานะครับ เมื่อแผ่นตรงแล้วคิดว่ามั่นใจแล้วปลายตรงแล้วนะครับ ก็ยึดสกรูได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมุงง่ายหน่อย ถ้าสนิทปุ๊บ ก็มั่นใจได้เลยว่าแนวตรงแน่นอน นะครับ แนะนำว่าอย่ายิงสกรูตึงเกินไปนะครับ ถ้าตึงเกินไปตรงนี้มันจะแตกหักได้นะครับ เห็นไหมครับ พออยู่ตรงกลางเราก็สามารถที่จะล็อกตรงนี้ได้เลย ทีนี้มันก็ ค่อนข้างแข็งแรง ครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ดูแนวให้ตรงนะครับ เมื่อจัดแนวตรงแล้วเราก็ยิงสกรูได้เลยครับ โอเค